สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดเหน็บปลายบัวนะครับเหล็กแหนบนะครับของช่างยันแหนบแท้ครับ มาลดราคาเป็นพิเศษนะครับส่งท้ายปีเก่านะครับ ระยะเวลานี้นะครับจะลดยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับลดราคานะครับ อย่างตัวนี้ครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเราลดราคาเหลือสี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ มีดอีเน็บนะครับเป็นเหน็บทรงโบราณนะครับหรือว่า จะเรียกแบบชื่อเพราะๆก็เป็นมีดมีดเหน็บปลายบัวนะครับผม ความยาวของใบมีดโดยประมาณนะครับ ความยาวของใบมีดโดยประมาณนะครับ เนี่ยสวยงามนะครับ หลังจะโค้งๆลงหน่อยโดยประมาณนะครับทุกๆเล่มนะครับ ใบมีดจะยาวประมาณสิบสองนิ้วนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับสิบสองนิ้วคือบวกลบนิดหน่อยนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสาม นิ้วก็บวกลบนิดหน่อยเหมือนกันนะครับ สันจะอยู่ประมาณหกมิล หกจุดห้า มิลนะครับจะไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเป็นงานของช่างยันเนี่ยการันตีเรื่องการชุบคมได้เลยนะครับ ไม่หนาและไม่บางนะครับคม ที่สำคัญมีดเหน็บปลายบัวเนี่ยสามารถใช้ขุดดินได้ด้วยนะครับดูปลายมีดครับ เห็นไหมครับไม่บางมากนะครับและไม่หนาจนเกินไปนะครับ นี่สวยงามมากครับเหล็กแหนบ โลโก้ตรงนี้ครับ ยันแหนบแท้ ราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ ใช้งานหนักได้ลุยได้เต็มที่นะครับเข้าป่งเข้าป่าราคานี้ใช้ไปเลยครับไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายอะไรมากสี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นมีดใช้งานนะครับ เอาใครสนใจทักทายมาได้นะครับผม ราคาสี่ร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ